กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน ReaperX นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวก Pass ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้นะครับ คนที่ดูช่อง GAz0K ส่วนใหญ่ถึง 80%เนี่ย คือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง GAz0K นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆ หรือว่าเทคนิคต่างๆ เกมใหม่ๆ เกี่ยวกับ Roblox ก็แนะนำว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้ เวลาแจ้งเตือนจะได้เห็นก่อนคนอื่นเขานะครับ เพราะงั้นเนี่ย ฝากช่อง GAz0K ด้วยนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับ ผม GAz0K นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงโค้ดนะครับผมในอัปเดตที่1นะครับผมว่าในอัปเดตที่ 1 หรือว่าอัปเดตแรกที่ผ่านมาเนี่ยยังมีโค้ดไหนที่สามารถใช้ได้เลยครับผมมีทั้งโค้ดเก่าแล้วก็โค้ดใหม่เลยนะครับ โดยรวมๆก็ที่ผมนับมานะก็เกือบแตะพันได้นะครับผมแต่ประมาณสัก500-600ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีโค้ดที่ได้เป็นยานพาหนะด้วยนะครับผมทำไมผมถึงมาทำคลิปโค้ดเป็นคลิปหนึ่งเพราะว่าในก่อนที่จะอัปเดต1เนี่ยมันจะมีโค้ดเยอะมากๆนะครับผมซึ่งเป็นโค้ดของทางเกมบ้างของทางยูทูบเบอร์ต่างๆบ้างนะครับซึ่งพอขึ้นอัปเดต1เนี่ยโค้ดเหล่านั้นเนี่ยหมดอายุไปหรือว่าไม่สามารถใช้ได้นะครับผมจึงมาทำคลิปนี้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นคลิปสำหรับคนที่อยากจะปั้นตัวรอง หรือว่าอยากจะหาโค้ดใหม่ๆนะครับผมก่อนที่จะขึ้นอัปเดต2หรือว่าอัปเดตหน้าเพราะว่าตอนนี้เกมกำลังจะทำการ ขึ้นอัปเดตในอัปเดตถัดไปอยู่นะครับผมอาจจะมีบางโค้ดที่หายไปผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งวิธีการปั้นตัวรองเนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่าการปั้นตัวรองเนี่ย มันเป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่อยากจะเติม Robux หรือว่าแบบมีเพชรตัวหลักไม่พอเลยมาปั้นตัวรองเพื่อที่จะไปซับตัวหลักนะครับผมในรหัสหลักในการลงพวก Infinity Mode ต่างๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งมาพูดถึงโค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับผมโค้ดเหล่านี้อาจจะเก่าหน่อยนะครับผมก็คือเป็นโค้ดนี่เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอหรือว่าใครที่ขี้เกียจพิมพ์ตามก็สามารถที่จะ ก๊อปข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโค้ดแรกคือโค้ดนี้นะครับได้มา75นะครับ แล้วก็โค้ดต่อมาคือเป็นนี่เป็นยังเป็นโค้ดเก่าอยู่นะครับผมนี่นะครับโค้ดอัปเดต1ประมาณนี้นะครับ ก็มี Any Light นะครับผมเป็นโค้ดครบรอบเป็นโค้ดไม่ใช่ครบรอบสิเป็นครบแบบครบไลฟ์เกมประมาณนี้นะครับแล้วก็โค้ดต่อไปคือนี่ครับ นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือตัวรองของผมนะครับ อันนี้คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิเป็นยานพาหนะนะครับ แล้วก็นี่ครับผม คือสามารถก๊อปใต้คลิปได้เลยนะครับผมคือคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับผมมาแจกโค้ดเฉยๆนะครับ แล้วก็ อีกโค้ดหนึ่งนะครับผมก็คือโค้ดนี้นะครับแล้วก็มี2โค้ดใหม่ที่เพิ่งมาประมาณเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับผมเป็นโค้ดนี้นะครับผมเป็นครบรอบไลฟ์ประมาณนี้นะครับครบรอบไลฟ์ถึงเท่านี้เท่านี้นะครับก็ได้150 เกมนะครับผมแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับผมโค้ดล่าสุดเลยนะครับคือโค้ดนี้ครับ มาครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดในอัปเดต1ที่ยังใช้ได้ในตอนนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ได้ทั้งหมดประมาณ1,000 กว่าเพชรเลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับสุ่มได้ประมาณ20ตัวเลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ได้นี่ด้วยนะครับผมนี่นะครับเป็นไม้กวาดนะครับผมเป็นยานพาหนะนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับโค้ดนะครับผมส่วนใครที่ไม่สามารถใช้โค้ดได้เนี่ยหรือว่าแบบบางโค้ดใส่ในเซิร์ฟปกติไม่ได้นะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการเข้า VIP server นะครับผมของเราเองนะแล้วก็ทำการใส่โค้ดเพราะว่าบางโค้ดมันจะต้องใส่ใน private หรือว่าใส่ใน VIP เท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอ้ยเดี๋ยวมันมีไอ้นี่อยู่นี่ว่า ตัวละครเจทาโร่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวละครกันดีกว่านะครับ เจ๊งครับผมเรียบร้อย เหลือ255นะครับผมโอเคนะครับสถานีก็เจ๊งไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถที่จะไปสมัครรหัสใหม่หรือว่าหารหัสรองๆของเราเนี่ยมาใส่โค้ดเพื่อสุ่มหาตัว sup รองเพื่อไปเล่น Infinity Mode ให้ตัว sup หลักก็ได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณที่คุณได้รับชมนะครับหวัง ว่าจะไม่เกลือเหมือนผมนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็ขอบคุณที่ support GAz0K นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเจอกันในคลิปอัปเดตต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม